안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับ ผมพบกับผมนะครับโอจาก Learnkorean2gether แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นซีรีส์ของ ไวยากรณ์ TOPIK 2 นะครับ ซึ่งก็เริ่มไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้เรามาต่อกันดีกว่านะครับ กับการใช้ 아/어 봤자 นะครับ ซึ่งมีความหมายว่ายังไงใช้ยังไงนะครับ และอีกเช่นเคยนะครับ ตัวอย่างที่ใช้ในหน้างาน ดูจบแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ฝึกทุกวันรับรองเก่งขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันนะครับ ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย นะครับวันนี้นะครับใน 아/어 봤자 นะครับพูดง่ายๆนะครับก็คือ 아/어 นี่ 아/어 หรือ 아/어 여 นี่ก็คือการผันรอบนึงเองนะครับ แล้วใส่봤자นะครับ โดยมีความหมายว่า แม้ว่าจะ ก็ยังนะครับ หรือว่าถึงจะก็ยังเป็นอารมณ์ประมาณว่า แม้ว่าเราจะทำสิ่งนี้สิ่งนี้นะครับ แล้วก็มันก็ยังอยู่ดี หรือว่าถึงเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้มันก็ยังอยู่ดีนะครับ มาดูรูปแบบการใช้งานนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รูปแบบการใช้งานนะครับ ประโยคแรกนะครับ ผันเสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่봤자เข้าไปนะครับเพราะว่า봤자นะครับ ง่ายๆอย่างนี้เองเรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนนะครับ 태국에는 열심히 일해봤자 아직 힘들어요นะครับช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ 태국에는นะครับ ตรงนี้สามารถใช้태국엔ได้เลยนะครับ ก็태국에는ก็หมายถึงที่ไทยเนี่ยนะครับ 열심히 일해봤자 아직 힘들어요นะครับ ที่ไทยเนี่ยนะครับ열심히หมายถึงขยันตั้งใจนะครับ ถึงเราจะขยันนะครับ 일해요ก็คือ 일해요เนี่ยก็คือทำงานนะครับ มันอ่านโยงกันนะครับว่า 일해นะครับ 일해ถึงเราจะที่ไทยเนี่ยถึงเราจะตั้งใจทำงานนะครับ มี봤자แล้วใช่ไหม아직 힘들어요มันก็ยัง아직แปลว่ายังนะครับ 힘들다หมายถึงยากลำบากนะครับ ในคำนี้นะครับ มันก็ยังยากอยู่ดีนะครับ แต่ว่า힘들어요หรือว่า힘들다เนี่ยก็เอาใช้แบบในเกาหลีก็เวลาที่เราเหนื่อยเราก็ใช้คำนี้ได้เหมือนกันนะครับว่า힘들어요 힘들어요อย่างนี้นะครับ แต่ในบริบทนี้หมายถึงยากลำบากนะครับ ก็คือถึงเราจะตั้งใจทำงานในไทยเนี่ยมันก็ยังยากลำบากอยู่ดีนะครับ ข้อนี้นะครับ오늘 빨리 해봤자 안 끝날 것 같아요นะครับ ช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ 오늘 빨리 해봤자 안 끝날 것 같아요นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ 오늘คือวันนี้นะครับ 빨리แปลว่าเร็วๆนะ 빨리 해봤자ก็คือวันนี้เนี่ยถึงเราจะทำเร็วๆเนี่ย 안 끝날 것 같아요ก็คิดว่ามันน่าจะไม่เสร็จนะคิดว่ามันจะไม่เสร็จนะ อันเนี้ยเวลาเกาหลีพูดเนี่ยเกาหลีชอบตัด시옷ชอบตัด시옷ออกตรงนี้นะครับก็จะเหลือว่า끝날 것 같아요อย่างเงี้ยนะครับ ก็แปลว่าคิดว่าหรือว่าดูเหมือนว่าจะนะครับประมาณว่าวันนี้ถึงเราจะทำเร็วๆยังไงเนี่ยมันก็น่าจะไม่เสร็จนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ 지금 출발해 봤자 늦을 거예요 นะครับ ช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ 지금 นะ 출발해 봤자 늦을 거예요 นะครับ 지금 แปลว่าตอนนี้นะครับ 출발 เนี่ย 출발하다หมายถึงแบบออกไปเดินทางในแบบอย่างรถจะออกตัวเนี่ยใช้출발เหมือนกันนะ출발하다นะก็คือถึงเราจะออกไปตอนเนี้ยนะ출발해 봤자นะหรือว่าถึงเราหรือว่าต่อให้เราออกไปตอนเนี้ยนะครับ 늦다แปลว่าสายนะครับมันก็สายอยู่ดีนะก็คือถึงเราจะออกไปตอนเนี้ยมันก็ยังสายอยู่ดีนะครับ อารมณ์แบบ ตื่นไม่ทัน <laughs> ตื่นมาสัก2 โมงแล้วรีบใหญ่เลยนะก็เลยบอกว่าอ๋อ괜찮아 지금 출발해 봤자 늦을 거예요 เฮ้ยช่างมันช่างมันนะถึงไงเราออกไปตอนนี้มันก็สายอยู่ดีประมาณนี้นะครับ 여기에 있어 봤자 시간이 낭비예요 นะครับอันนี้ช้าๆอีกรอบนะครับ 여기에 있어 봤자 시간이 낭비예요 นะ หมายความว่า여기에 있다หมายความว่าอยู่ที่นี่นะก็คือหมายความว่าต่อให้เราอยู่ที่นี่หรือถึงเราจะอยู่ที่นี่เนี่ยนะ시간이 낭비예요ก็คือแบบเสียเวลาเปล่าเสียเวลาทิ้งเฉยๆนะครับก็เสียดายเวลาไปเฉยๆเนาะ นะครับ อารมณ์แบบว่าอาจจะมีงานอยู่แล้วเราก็แบบรอของรออุปกรณ์อะไรนะครับทำให้แบบว่าเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรนะ ประมาณว่าถึงจะอยู่เฉยๆหรือว่าอยู่ตรงนี้ไปมันก็ไม่มีอะไรสู้เราไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ โอเคต่อไปนะครับ약을 먹어봤자 머리 아직 아파요 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าบางครั้งเราอาจจะไม่สบายต้องไหมไม่สบายเราต้องกินยาบางคนจะบอกว่า밥 먹은 후에 약 먹어야지นะ밥 먹은 후에 약 먹어야지หมายถึงแบบว่าเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วก็กินยาสินะเราก็เลยบอกว่า약을 먹어봤자 머리 아직 아파요ก็คือถึงจะกินยาไปแล้วเนี่ยนะถึงจะกินยาไปเนี่ย ก็ยังปวดหัวอยู่ดีนะครับ머리แปลว่าหัวนะ아직แปลว่ายังคงนะครับ ก็กินยาไปแล้วก็ยังปวดหัวอยู่ดีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมสามารถพูดตามได้ง่ายๆนะครับส่วนคำไหนที่ยังติดหรือว่าออกเสียงยากลำบากยังไงก็เดี๋ยวลองซ้อมกันดูอีกทีนะครับเดี๋ยวมาดูทบทวนดูอีกรอบนะครับช้าๆเดี๋ยวผมจะ พูดช้าๆนะครับแล้วก็ลองฝึกออกเสียงตามไปด้วยได้เลยนะครับ태국에는 열심히 일해봤자 아직 힘들어요 ก็อันนี้ก็คือถึงจะ ที่ไทยเนี่ยถึงเราจะตั้งใจทำงานไง ที่ไทยเนี่ยถึงเราจะตั้งใจทำงานยังไงเนี่ยมันก็ยังยากอยู่ดีนะครับ오늘 빨리 해봤자 안 끝날 것 같아요นะก็วันนี้เนี่ยถึงจะทำเร็วยังไงเนี่ยมันก็อาจจะไม่เสร็จอยู่ดีนะคิดว่ามันไม่เสร็จอยู่ดีนะครับ 지금 출발해봤자 늦을 거예요 นะถึงจะออกไปตอนนี้ก็ยังสายอยู่ดีนะครับมันก็สายอยู่ดี 여기에 있어봤자 시간이 낭비예요 ถึงจะอยู่ที่นี่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเสียเวลาทิ้งเฉยๆ약을 먹어봤자 머리 아직 아파요 ถึงจะกินยาไปแล้วหรือไม่ว่าจะกินยาไปแล้วก็ ยังปวดหัวอยู่เลยนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาที่นำเสนอไปนะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ แล้วก็ออกเสียงตามง่ายๆนะครับ แล้วก็ผมพยายามเลือกเนื้อหาที่มันสามารถที่จะใช้ในหน้างานได้อยู่แล้วหรืออยู่ในหน้างาน ส่วนเพื่อนๆที่คิดว่าอยากจะลองเอาไปปรับใช้กับอย่างอื่น ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝึกออกเสียงบ่อยๆคำไหนออกเสียงยากก็ฝึกสัก 2-3 รอบแล้วก็จะดีขึ้นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ทำเนื้อหาดีๆอย่างนี้ออกมาให้ได้ดูกันอีกนะครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ คือรอมถามเมบายโยอันยอง สวัสดีครับ